สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้มพาหนุ่มอินเตอร์มาแนะนำให้แฟนๆชาวสีสันบันเทิงทุกคนได้รู้จักนะคะ ขอแนะนำเทศเมรอนพระเอกของอุ้มเองค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณพี่อุ้มนะครับที่พูดเข้าให้ผม เพราะว่านี่ก็คือครั้งแรกของผมนะครับที่ได้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรสีสันบันเทิง ก็แอบทำตัวไม่ถูกนิดนึง ซึ่งในเรื่องนี้ผมรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพครับ
ส่วนอุ้มนะคะ รับบทเป็นใจพิสุทธิ์หรือจะเรียกสั้นๆว่าหนูพุกก็ได้ค่ะ
งั้นตอนนี้ผมขอพาทุกคนไปลง detail เบื้องลึกเบื้องหลังกับสกู๊ปสุดพิเศษของละครเรื่องใจพิสุทธิ์นะครับ
ร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพผู้กองสายบู๊แห่งกองปราบ
ตัวละครของรณจักรก็จะเป็นคนแบบว่ามีสองสองด้านปะคือด้านหนึ่งก็คือในในแง่ของการทำงานครับเขาจะเป็นคนแบบละเอียดเป็นคนเก่งแต่ในอีกด้านหนึ่งก็คือด้านแบบครอบครัวเขาก็จะเป็นคนใส่ใจมากๆครับ
คุณครูใจพิสุทธิ์หนูพุกสวยเก่งฉลาดสอนภาษาอังกฤษเป็นที่รักของเด็กและหนุ่มๆ
หนูพุกนะคะ ภาพลักษณ์เขาก็จะมีความแบบมีความเป็นคุณครูที่เหมือนแบบว่า มีความเรียบร้อย เจ้าระเบียบนิดๆจริงๆลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างอ่อนไหวง่าย คือทุ่มเททุกอย่างให้เด็กของเขาแบบมีชีวิตที่ดีที่สุดอะไรประมาณนั้น
พระนางเทศอุ้มทุ่มเทตั้งแต่เจอกันครั้งแรกเทศคลิปลุกมือปราบสลัดคราบลูกครึ่งไทยบริติชอุ้มหั่นผมสั้นสวยสอนลูกศิษย์คนแรกหลังกล้องคือหนุ่มเทศเรียกว่า support กันตลอดเวลา
วันนั้นคือวันแรกที่เจอนักแสดงทุกคน คือเราต้องอ่านบท สิบแปด ตอน คนอื่นก็โหอ่านแบบกับพร้อมอารมณ์สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมก็แค่แบบไม่เอกไม่โทยังยังแยกไม่ออกเลยครับ
เราเห็นทุกพัฒนาการของเทศค่ะ เรารู้สึกว่าคือเทศทำมันออกมาได้ดีมากแล้วคือตัวเทศเองก็พยายามอย่างเต็มที่ คือด้านภาษาเขาจากวันแรกที่เจอกันเลยจนถึงวันนี้ก็คือก้าวกระโดดแบบมากๆ แล้วก็ดีใจที่แบบว่าเออวันนี้เราแบบถึงแม้จะปิดกล้องไปนานแล้วแล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เขินละเขินละขอบคุณครับ
เรื่องระหว่างคุณกับฉัน มันจะเป็นแค่คนรู้จักกัน
ทั้งหมดมันผิดที่ผมเอง ที่ไม่กล้าพอที่จะทำอะไรให้ชัดเจน
ตัวรณจักรกับหนูพุกเนี่ยในแรกเริ่มเลยคือเขาแบบเริ่มต้นด้วยว่าด้วยการเข้าใจผิดคือหนูพุกอะไม่ชอบตัวรณจักรเลยแล้วตัวเราตัวรณจักรอะก็เหมือนพยายามเซาซีอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในแรกเริ่มก็จะเป็นการแบบงอนงอนง้อกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม
ยังมีนักแสดงร่วมเสิร์ฟความเข้มข้นโรแมนติกแอคชั่นจ๊อบทัชพล หลิงหลิง พี่นกสินใจ น้ำพึ่งณัฐริกาและอีกเพียบ เปิดฉากแรกบูระห่ำแน่นอนค่ะ
ลูกพุกจะยอมให้เรื่องนี้ทำให้เราต้องเลิกรักกันเหรอ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ไหน ๆ มาเป็นพิธีกรให้สีสันบันเทิงแล้ว ก็ต้องขอขยี้เปิดวาร์ปเทศไมรอนจากใจพิสุทธิ์ไปทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ ว่าตัวจริงเป็นยังไง เจ้าชู้เหมือนรณจักรหรือเปล่า
สวัสดีครับ ผมเทศเฮนรี่ไมลอนนะครับ ผมเป็นลูกครึ่งอังกฤษไทย ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมครับ อายุ ยี่สิบ ปีครับผม ตอนนี้เรียนอยู่จุฬาครับผมปีสามเอ่ออักษรศาสตร์อินเตอร์ครับผม ตั้งแต่ผมประมาณ สิบสี่ นะครับผมเริ่มจากจากการเดินแบบ แล้วก็จะมี เอ็ม วี โฆษณาก็ค่อนข้างเยอะอยู่ครับผม ละครใจพิสุทธิ์นะครับ เป็นละครเรื่องแรก ผมเป็นคน เอ่อใส่ใจครับในทุกๆอย่างที่ผมทำแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดที่ผมสามารถทำได้ครับ ก็เห็นคนบอกว่าผมตลก แต่ไม่รู้ตัวว่าตลก
มีอะไรที่เราเหมือนกับรณจักรบ้างคะ
เป็นนายแบบครับ เอ่อ
รณจักรก็เป็นนายแบบ
ใช่รณจักรเป็นตำรวจนายแบบ ก็เป็นคนใส่ใจเหมือนกันครับ เป็นคน take care
และที่ไม่เหมือนนะคะ
ที่ไม่เหมือนก็ผมไม่ได้เป็นตำรวจครับ แล้วคุณรณจักรเนี่ยเขาอายุประมาณยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะฮะ ผมก็ตอนถ่ายนี่ผมก็เพิ่งสิบแปดจะสิบเก้าครับผม ก็ต่างกันมันจะมีแบบว่าการปรับบุคลิก การปรับโทนเสียงให้มันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นฮะ ใช่
เจ้าชู้อะคะเหมือนกันไหม
ผมว่ารณจักรไม่เจ้าชู้นะครับรณจักรเขาเขาแค่เอ่อแพลวพลาวคำนี้ถูกปะแพลวพลาวใช่ฮะ เหมือนพ่อเลยครับผม ใช่ใช่ไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้
โอเคค่ะ ไม่ได้เจ้าชู้ แค่ยังไม่รู้จักความรัก เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
แล้วเจอกันในละครเรื่องใจพิสุทธิ์นะคะ วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ